มื้อนี้ก็มากันหลายคู่หลายคนแฮงพี่น้องเอ้ยมีทางน้องพามีนำเนาะเพิ่นอยู่ใกล้ๆพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วเนาะแล้วก็มีทางอาจารย์นำสบายดีเด้ออาจารย์เด้
อ๋อโดยสบายด
อโดียสบายดีบ่ตุนเด้อโดย
พ่อแม่พี่น้องเนาะ เออ
มื้อนี้ก็เดินทางมานำกัน
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
ไกลแฮงบ่อาจารย์
ก็ไกลอยู่ได้เนาะ
โดย
ครั้งแรกได้เข้ามาในนี่ก็ได้
โดย ความไกลบ่แม่นอุปสรรคเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นหนทางกันเนาะป๊อโตพี่น้องมื้อหน้าก็คือสิขี่รถจักรมาอยู่บัดนี้
โดย โดย
รู้จักทางเลยเด้มื้อนี้อา
มื้อ
มื้อก็อีหล่านอนอยู่นี่บ่
โดย
อ่าจะคนนี่นอนนี่น้องหล่ะ
สี่คน
ฝนตกนี่บ่สาดบ่
สี่คน
ตะแหละ
อ๋อ
ไปหลายคำแบบบ่เป็นชัดจะเลยแบบเว้ามาครั้งแรกเป็นแนวหนึงบัดเอาเงินมาแล้วบ่เป็นแนวหนึงหั้นนะเอื้อยบ่ขอเอาห้าน
โดย อืมโดยเอ้ยก็เลยตัดสินใจ
มัน
แม่น
ได้สิลงเซ็น
บ่เอาห่าน
โดย
สัญญากันอยู่บ่เอ่ย
โดยแม่นเอื้อยก็แบบเอาเป็นของที่ดินในบ้านนี้
อืม
โดย
เอาเป็นที่ดินแล้วว่าแสนก็ว่าเออเอื้อยเอ้ยเจ้ามีซำนั้นแล้ว เอื้อยก็มีอยู่เพิ่นก็บอกเอื้อยเนาะเพิ่นก็บอก
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยโดยเน้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอทางส่งสาวลำพรอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เองเนาะสาวลำพรก็เดินทางมาที่บ้านนากระทิงพี่น้องเอ๋ยเมืองอัศพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมากับทีมงานหลายๆคนเนาะก็มีทางอาจารย์เบาเล่าวแล้วก็เบาพามีเบาตุนแล้วก็สาวนวลส่วนซื่นเนาะพี่น้อง ซึ่งเฮามาในมื้อนี้เนาะเฮาก็มาเยี่ยมยามหรือว่ามาหาทางครอบครัวของน้องเดือนเพิ่นเนาะจังใดทางเฮากะมื้อนี้ก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ๋ยก็คืออ่าถามทางมาพี่น้องถือว่าถนนหนทางก็ค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากหลายเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะตอนนี้ก็สิเข้าหาอ่าทางน้องเดือนเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยจังใดก็ไปพบไปพ้อนำกันเด้อพี่น้อง โดยโอเคพี่น้องเอ๋ยตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากันหลายคู่หลายคนแฮงพี่น้องเอ๋ยมีทางน้องพามีนำเนาะเพิ่นอยู่ใกล้ๆพุ่นเลยพี่น้องเอ๋ยโดยเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วเนาะแล้วก็มีทางอาจารย์นำสบายดีเด้ออาจารย์เด้
อ๋อโดยสบายด
อโดียสบายดีบ่ตุนเด้อโดย
พ่อแม่พี่น้องเนาะ เออ
มื้อนี้ก็เดินทางมานำกัน
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
ไกลแฮงบ่อาจารย์
ก็ไกลอยู่ได้เนาะ
โดย
ครั้งแรกได้เข้ามาในนี่ก็ได้
โดย ความไกลบ่แม่นอุปสรรคเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นหนทางกันเนาะป๊อโตพี่น้องมื้อหน้าก็คือสิขี่รถจักรมาอยู่บัดนี้
โดย โดย
รู้จักทางเลยเด้มื้อนี้อาศัยขี่รถใหญ่มานำสาวละพร
มื้อนี้ก็ถามเพิ่นมาเนาะ โดย
โดยโดย
โดยอาจารย์โดย
นะไปซะเนาะเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะ
โดยอาจารย์
ให้เพราะว่ามันค่ำเลยเด้
โดย
จักหน่อยป๊อถ้าเจ้ากลับเมื่อนี่ห้วย จักสิจักโมงฮอดบ้าน
แม่นไกลอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ไกลอยู่เดะไกลอยู่ไกลอยู่พี่น้อง
โดยไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยโดย
โดย
อาๆๆเอาสบายดีเด้
สบายดีเด้
สบายดี
อเนาะ
อ
ไปจ้ะพี่น้อง
โดย อ่าแล้วก็ทางสาวนวลเนาะสบายดีสาวนวลเด้อโดย
โดยสบายดี
มานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แมนแมน
อ่ะสาวนวลเข้าไปพร้อมกันเลยเนาะ
อ่ะทางเฮากับเข้าไปเลยเนาะ
โดย
โดยโอเคเนาะก็มานำกัน
โดยถือว่าครั้งนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะครั้งแรกที่เราได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย
ครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็คือสิเป็นบ่อนพักบ่อนเช่าของครอบครัวน้องเดือนเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
โดยก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีเอื้อย
โดยสบายดีเด้อ โดยสบายดีน้องหล่ะโดย
สบายดีน้องหล่า
ป้าพากันเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
ก้นเตาไม้
ก้นต้อไม้
โดย
โอ้แดดแหมเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็บ่ได้พักเลย
สบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายดี
เศร้าเนาะ
โดยสบายดี
โดยอ่ะมาทักทายทางแม่เพิ่นก่อนเนาะ
คือมีปุ๊บมีหยังให้เนาะ
โดย
ฮะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
จะไปนั่งข้างๆฮ้อนเอาไอ้ตาบ่ได้มาบ่
อ๋อบ่ได้มาบ่ได้บ่เห็นโดยเมื่อวานนี่ละเพิ่นมา
อ๋อ โดยโดย ก็ขออนุญาตถามเนาะเอื้อยชื่อเวียงบ่
แม่น
อ๋อบ้านน้องหล่าเด้อจ้ะเนาะ
ชื่อเดือน
อ๋อน้องเดือนแล้วก็อีกผู้หนึ่งได้ทราบไปใส่เลย
ชื่อน้องนุ่งบ่หรือว่าชื่อลูกของไงเนาะ
เนาะ อ่าลูกของเอื้อยเวียงค่ะ
ชื่อเตโซเป็นเขาในบ้าน
อ๋อ
โดย
โดยโดย
เขาในบ้านอยู่
ทางเอื้อยเวียงอายุเท่าไรเลยฮะเอื้อย
อายุสามสิบปลายแล้ว
สามสิบปลาย
ตะปันแดกตะปันอุตาก
โดยโดยทางอีหล่าได้จ้ะน้อง
เอาไปจัง สิบห้า
โอ้น้องเดือนอายุสิบห้าปี
บักอะไปจังไปถึงไหมไปจังไปถึงไหมไหม
เพิ่นอยากได้อิหยังฮะเอื้อย
ใหญ่เล็กกับไผ
ไปจังทีเด้อ ไปไปเลย
โอ้
โดย
ไปน้ำเลยไป บาทนี้เนาะ สาม
เฮากับบ่ได้เคยมาจากเทื่อเนาะ
โดย
อ่าที่ไปที่มาขออนุญาตถามแน่เนาะเลยก็คืออันทางเอื้อยบ่ได้มีผัวบ่
โดย บ่บ่มี มีผัว
อ๋อ โดย
ไปเดี๋ยวไปก่อนลูกจึงมาอีก
อยู่กับลูกสองคนติเอื้อย
แม่นลูกสาม
โอ
ผู้ใหญ่เนี่ยผู้หนึ่งน้องเดือน
้ โดยโดย
โดย
โดย
สามคน
โดย
โดยอ่าแต่ก่อนนี่เอื้อยคืออยู่บ้านได้หาเอื้อย
อยู่ในบ้านนี่แหละบ้านงากระทิงนั่นแหละแต่อยู่บ้านพุ่น
โดย
อยู่ในตลาดแบบห้าน
โอ
โดยโดย
ห้าน้ที่ บ่าวแสนผู้ใหญ่บ่าวแสนซื้อให้
โดยโดย
โดย
แต่ครั้งแรกอะไรก็แบบ <clears throat> อยู่เฮือนผัว
โดย
อยู่บ้านโพนงามแล้วบัดนี้ผัวป้า
โดย
ผัวป้าแล้ว กลับมาอยู่เฮือนแม่แหละ อยู่แม่กับบ่มีแหละอาศัยอยู่เฮือนน้อง
โดย
แม่ก็อยู่นำน้องและอาศัยอยู่นำน้องไผ่ แต่บัดนี้มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้ มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้แล้วก็ ออกมาอยู่ตลาดอยู่ในห้างอยู่ตลาดเลย
โดย
แล้วอยู่ไปแบบขายไปกับแบบวนเวียนซื้อข้าวซื้อน้ำต่อยานำ
โดย
แล้วก็ขายไปตลอดบุญงานของบ่เคยอยู่ขับซาเล้งไปกับลูก
โดยโดย
ไปขายลูกชิ้นฮอนดอกอิหยังแต่ละบุญแต่ละงาน
โดย โดย
บัดนี้ ประมาณเดือนก่อนๆในเดือนหลังเนี่ย
โดย
ยืมเงินเพิ่น
โดย
ติดหนี้เพิ่นห้าล้าน
โอ
ลูกเป็น้ไข้ เป็นไข้เลือดออกลูกผู้ใหญ่ผู้เจ็ดปีน้องน้องเดือนค่ะ
โดยโดย โดย
โดย
แล้วเป็นไข้แหละยืมเงินเพิ่นไข้เลือดออกนะ แบบเลือดนั่นกรญาณออกทางปากหูดัง
อ๋อ
แล้วบัดนี้ก็แบบ เมารถเพิ่นก็มีแบบพี่น้องหารถหาหยังก็ได้
โดย
แล้วก็ไปไปโรงหมอเซโนโรงหมอกลุ่มเซโน
โดย
ไปแล้วยืมเงินเพิ่นสองล้านห้า แล้วอยู่เฮิงวันนี้พักฟื้นอยู่หันเฮิงก็ยืมอีก ก็เป็นเจ้าเดียวเนาะ
โดย
สองล้านห้าเป็นห้าล้าน
โดย โดยเอื้อย
เป็นห้าล้านแล้ววันนี้กลับมาจากโรงหมอ กลับมาจากโรงหมอแล้วก็มาโอบมาลมเพิ่น
โดย
โดย
ว่าขอเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองได้บ่เอ้ยตอนนี้เฮาก็บ่มีเฮาสิหาหยังก็บ่ทันจะให้ลูกไปเฮ็ดเวียก แล้วก็เอื้อยน่ะแบบสิขอไปขายแบบตามงานบุญอิหยังอะนะ
โดย
แบบขายอยู่ตลาดมันก็บ่ค่อยมีแบบเครื่องเฮาก็บ่หลาย
โดย
และเฮาขายตามงานบุญนั่นแค่แน่
โดย
แล้วเพิ่นก็ว่าได้ อยู่ต่อไปประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสี่ห้ามื้อ
โดย โดย
เพิ่นก็ย่างมาหากับผัวเพิ่นเนาะบ่ขอออกชื่อเพิ่น
โดย โดย
โดย
แต่ตอนนี้ก็จบไปแล้ว
โอ้
และ เพิ่นย่างมาหา เพราะว่าร้านนี้เจ้าปิดเด้อเจ้ายังหาบ่อนอยู่คอยให้เจ้าอาศัยอยู่เดือนหนึ่ง เพราะว่ามีหาบ่อนอยู่อาศัยบ่อนใหม่เพราะว่าเจ้าบ่มีเงินใช้ข้อยแล้ว เจ้านัดเป็นปีหน้าเจ้าฮู้บ่ข้อยจะได้ดอกเบี้ยเท่าใด
โอ
เพิ่นก็บอกแบบ
โดย
้
เจ้าเจ้า
นี้เนาะ
เจ้า
เพิ่นอยากได้ดอกเบี้ยเท่าใดข้อยก็บ่กล้าถามเพิ่นเพราะว่าข้อยบ่มีเงินหยังเลยเด้
โดย
โดย
และมีแต่ให้เจ้าปิดร้านนะเปลี่ยนลูกกุญจอกกุญแจเพิ่นก็เปลี่ยนเจ้าบ่มีปัญญาใช้ข้อย ขนาดร้านนี้ผู้ใหญ่ซื้อให้เจ้าจังได้เพิ่นก็บอกก็แม่นความเพิ่น
โดย
โดย
แล้วก็ข้อยก็ปิดเลยก็อยู่ทางหลังเพิ่นก็ให้อาศัยอยู่ทางหลังเดือนหนึ่ง เพิ่นใช้เวลาให้เอื้อยอยู่ทางหลังให้แบบว่าหาบ่อนใหม่ให้ย้ายอะนะ
โดย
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 แล้วเอื้อยก็เลยแบบว่าติดต่อหาน้องบ่าวจิต ติดต่อหาบ่าวจิตซอยเอื้อยนี้ตอนนี้เอื้อยหันเขากินเอื้อยก็บ่มีว่าว่าเซาขายแล้วก็เซามีอะนะ
โดย
โดย
แบบเครื่องเฮาบ่ได้หลายแบบดาวเพิ่นมาแล้วก็ขายแล้วก็ส่งเพิ่นทึนน่ะนะ
เอื้อยขายเครื่องนี่ขายเครื่องอิหยังแหน่
แบบอันมาเพชรแปลงนัวแบบเครื่องแห้งแล้วก็แบบ ปลาทูอิหยังแบบเพิ่นมาส่งแต่ละอาทิตย์แบบดาวเอา
โดย ก็คือเครื่องย่อยเนาะ
แม่นแม่นแล้วก็แบบดาวเอาน้ำเพิ่นแล้วแบบขายทิศนี้บ่ทันกับทิศหน้าจ่ายเพิ่น
โดย
แล้วบัดนี้โทรหาน้องจิตว่าน้องเอ้ยซอยแน่เอ้ยหัน ขายเครื่องก็บ่มีเครื่องขายแล้วเพิ่นยืนห้านก็ไปดำนาน้ำเพิ่น
โดย
โดย
ไปดำนาน้ำเพิ่นเพิ่นก็ดำหามือเพิ่นก็ให้เป็นหกมือหกแสนหลังจากกลับมาเพิ่นก็ให้ข้าวสารหลังจากกลับมาก็ขอใช้ดินเพิ่นดินพี่น้อง
โอ้
โดย
เจ้าเจ้า
โดย
และวันนี้มี เอฟ ซี หลายๆคนผู้ใหญ่หลายๆเนาะสองเข้ามาเอื้อยหาเอื้อยทางพ่อแสนเพิ่นบอกให้ถามว่าเพิ่นจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดเนาะเอื้อยก็ไปถามเอื้อยก็ไปถามเพิ่นว่าเจ้าจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดเอ้ยบอกเฮาแหน่เพิ่นก็เอิ้นเฮาเอื้อยเนาะ
โดย โดย
โดย
และเพิ่นก็ให้แบบว่าเจ้าถือเงินเงินกับมือแล้วบ่เดี๋ยวนี้เจ้าบ่ต้องมาถามดอกเบี้ยเจ้าฮู้ว่าข้อยอยากได้เท่าใดเพิ่นเว้า
โอ
โดย โดย
้
โดยแล้ววันนี้เพิ่นก็บอกว่าล้านหนึ่งแต่ห้าแสน
อืม โดย
เพิ่นก็บอกแนวนั้นแล้ววันนี้เพิ่นก็ไปบอกทางบ่าวแสนไปบอกทางบ่าวแสนเพิ่นก็แบบมีอีกผู้ใหญ่ทางบ่าวบ่าวพร Chanel
โอ้
กลับมาซอยเอื้อย
เจ้าเจ้า
โดย
มาซอยเอื้อยบัดนี้งบมันก็พอดีจุบเลยเนาะก็เหลืออยู่
โดย โดย
แบบว่าเพิ่นว่าว่าจะได้ล้านหนึ่งแต่ห้าแสนมันก็ถืออยู่เจ็ดล้านห้าเนาะ
โดย
โดย
ห้าแสนจากห้าล้านนะและเอื้อยก็บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาทางบ่าวพรมาให้ไปจ่ายมื้อนั้นแบบว่าเพิ่นบัดอยู่นะ
โอ
เพิ่นบัด
โดย
้
บ่พบเพิ่นแล้วบัดนี้เอื้อยก็นัดเพิ่นให้มาเพิ่นก็มาแล้วเอื้อยก็เอาปลาลุงทางเอื้อยแล้วก็มาโอบมาลมเพิ่นก็แบบว่าเปลี่ยนคำเว้าอีก
โอ้
เปลี่ยนคำเว้าอ่ะคอยบ่เอาก็เดียวว่าแล้วแล้วยังบ่แล้วบ่
เจ้าเจ้า
โดย
เพิ่นก็ว่าแบบนั้น
โดย
ยังบ่แล้วบ่กับห้านนี่เอาเจ้าใช้ข่อยซะอันทบครึ่งห้าล้านแต่ห้าล้านเป็นสิบล้าน
โดย อ๋อ
เพิ่นก็เว้ามาแบบนั้น
โดย
เพิ่นก็ไปเว้าให้หั้นนะแบบบ่เว้าดีกับเอื้อยอะไรก็แบบเฮ้ยก็แบบจนว่าตกตะลึงแล้วก็ให้มันยังคือตกลงกันแล้ว
โดย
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 ห้าล้านแต่ห้าแสนมันยังคือเปลี่ยนเอื้อยก็จนน้ำตาตกแล้วแบบนี้เอื้อยก็แบบคิดไปย่าแหละสิบ่เอาหัน
อืม
โดย
โดยสิบ่เอาหันแล้วมีอีกผู้ใหญ่ทั้งบ่าวแสนถามมา
โดย
เอ้ยบ่เอาหันบ่ก็เงินยำน้องนี่ยังอยู่เนาะบ่าวแสนแนะนำเอื้อยนะคันเอื้อยสิเอาหันก็เงินหันจุบอยู่เพราะว่า
โดย
ทางว่าพรเพิ่นเอามาอยู่กันหลายสมควรแล้วเอื้อยว่าบ่เอาเอื้อยสิขอเป็นที่ดิน
โดย
โอ
เอื้อยก็กราบขอโทษ
้
โดย
ขออภัยทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่าวพร Channel เนาะ
โดย
โดย
เอื้อยกราบขอโทษขออภัยหลายๆที่เอื้อยแบบว่าบ่เฮ็ดตามที่เพิ่นต้องการเป็นหยังเอื้อย
โดย อืม
โดย
จังบ่เฮ็ดแบบนั้นมันแบบเพิ่นเปลี่ยนคำเว้าไปหลายคำแบบบ่เป็นชัดจะเลยแบบเว้ามา ครั้งแรกเป็นแนวหนึ่งบัดเอาเงินมาแล้วบ่เป็นแนวหนึ่งอะนะเอื้อยบ่ขอเอาฮ้าน
โดย อืมโดยเอื้อยก็เลยตัดสินใจ
มัน
แม่น
ได้สิลงเซ็น
บ่เอาร้าน
โดย
สัญญากันอยู่
โดย
โดยแม่น
บ่เอ่ย
โดย
เอื้อยก็แบบเอาเป็นของที่ดินในบ้านนี้
อืม
โดย
เอาเป็นที่ดินแล้วว่าแสนก็ว่าเออเอื้อยเอ้ยเจ้ามีซำนั้นแล้วเอื้อยก็มีอยู่เพิ่นก็บอกเอื้อยเนาะเพิ่นก็บอกเอื้อยแล้วบัดนี้อยู่ต่อไปบัดนี้พระอาจารย์ทางบ่าวเตียงทอง
โอ
โด้
เพิ่นมา
เจ้า
ย
ด้วยตัวเพิ่นเองเพิ่นกระจายให้เอื้อยและเพิ่นซื้อให้เอื้อยเป็นที่ของเอื้อยแล้วตอนนี้
เจ้า โอ้
โดย
โดย
เจ้าเจ้า
ความเป็นมาเป็นอย่างนี้น้องเอ๋ยจึงได้ออกมาอยู่พี่
โดยโดย
อื
โดย
แต่พิษก็อยู่ห้านอยู่กับลูกขายไปตลอดตอนนี้เครื่องเอ๋ยก็ยังเพิ่นก็ยึดไปเลยแบบตอนนี้
ม
อืมโดย
เอ๋ยก็บ่ขอออกสื่อแบบว่าเว้ากันแล้วแล้วตอนนี้เอ๋ยบ่เอาห้านแล้วนะ
โดย
มีตู้เย็นมีพัดลมอยู่หั่น
คือเครื่องของนี่ก็บ่ได้เอามานำ
บ่ได้เอามามีแต่เอาเสื้อผ้าหน้าแพร
โอ้เว้าง่ายๆก็คือทางเอื้อยนี่ไปเอาเงินเพิ่นมา
โดย โดย แม่น
แล้วเพิ่นหยุดห้านเลยโอ้
โดยโดยโดย
โดยโดย
แล้วบัดนี้มีทั้งพระอาจารย์ทั้งเบาเตียงเพิ่นก็มาซื้อที่ดินให้เอื้อยอยู่สี่หมื่นครึ่งหนึ่ง
โดย
โดย
โดยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นของเอื้อยแล้วเอื้อยดีใจเอื้อยก็มีกำลังใจ
โอ้เพิ่น
โดย
โดย
โดยเอื้อย
ซื้อให้เรียบร้อยแล้วเนาะเอ้ยเนาะอืม
ชื่อเรียบร้อยยังแต่แบบ เงินชาติเอื้อยหันยังบ่มีแบบอยู่แบบมีเป๊ก้นี่ก้อนน้องเอ้ย
โอ ก็อยู่กระต๊อบไป
โดยโดย
โดย
ก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นอยู่เอื้อยสู้ต่อ้ไปอยู่กับลูก
โอ โดยโดย
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วโดย
แม่นมีมีแล้วเพิ่นซื้อมาแล้ว
คืออันให้นาตะกร้าได้ซะเอื้อยคุมื้อนี้หากินแบบใดอะนะ
เอื้อยบ่มีบ่มีเลยแบบแต่กี้แต่ก่อนน่ะอยู่เงินผัวน่ะมี
โดย
แบบอาศัยเฮ็ดนำปู่ย่าแบบเพิ่นแบ่งให้แล้วบัดนี้เพิ่นปะเอื้อยแล้วเอื้อยโซ
โดย
โอ
เอื้อยโซแล้วแบบผิดกันบ่มีเงินค้ำซื้อข้าวซื้อน้ำแบบมีก็บ่กุ้มกินนั่นน่ะเนาะ
้
โดยโดย
โดย
โดยแล้วบัดนี้ปะกันแล้วก็บ่มีเลยแบบพอเอื้อยกับปะแม่เอื้อยหั้นนะ
โดย
แล้วบัดนี้แม่เอื้อยก็อาศัยอยู่นำน้องแบบเพิ่นก็กินแบบลุงแบ่งให้มันก็บ่หลายแบบเพิ่นซุมื้อเพิ่นก็ซื้อเอื้อยก็แบบบ่ควรเพิ่น
โดย
โดย
เนาะลูกเอื้อยก็หลาย
โดยที่เอื้อยว่าเอื้อยบ่สบายนี่เอื้อยเป็นพยาธิ
แบบเอื้อยเป็นคอกินเลือดแล้วก็โรคหัวใจ
อิหยังเอื้อย
โอ
ตอนพวกน้องมาเห็นรถนั่นก็แบบลูกปลุกเอื้อยพักผ่อนเด้แบบอาละไม้
้
โดย
ดินไปเรื่อยๆแล้วไปเอื้อยนอนนอนแล้วลูกปลุกแล้วแบบตกใจ
ตกใจ
ตกใจแล้วหัวใจสั่นแล้วแบบหัวใจแบบโอ้ยบ่ฮู้แบบเต้นไปแฮงก็เมื่อยไป
อืมตกใจ
โอ
เลยอะนะ
้
แบบหันใจบ่สะดวกอะนะ
เจ้าเจ้า โดย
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 อื
แบบนั้น
ม
แล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้กลับไปโรงหมอหมอนั้นเมื่อวานนี่
โดย
คือปัจจุบันนี้เอื้อยได้กินยาประจำบ่
ก็ไป
รักษา
ขาดยาตอนนี้ขาดยาตอนนั้นเอื้อยตุ้ยลงขึ้นตอนนี้จอยลง
อืม
อ๋อ โดย
ขาดยาแล้วหาก็ไปเมื่อวานนี่แล้ววันนี้ไปแล้วเพิ่นยังผลกวดยังบ่ออกมา
โอ
มื้ออื่นเพิ่นนั้น้มื้ออื่นได้ไป
โดย
เจ้าเจ้า
อีก แบบเสียงเอื้อยก็แบบบ่คือคนอื่นแบบเป็นในคอโดย
แหบๆ อืม
มัน
โดย
โดย
เกี่ยวกับคอ
โดยโดย
โดย
โดยโดย
แบบเว้าออกมาแบบบ่ชัดเนาะ
แม่นบ่ชัดแล้วก็แบบเมื่อยนั่นถ้าว่าแบบแบบนอนยังปุ๊บแล้วก็ตกใจแล้วก็มีอาการเมื่อยขึ้นมา
มื้อ ตอนนี้เมื่อยอยู่บ่เอ่ย
โดย
เมื่อย
โอ้เป็นแล้วเฮา
แบบหากระตื่นนอนได้เพิ่นปลุกแม่แม่รถมาแล้วเพิ่นปลุกบักแฮง
โดยโดย
โดย
ก็สั่น
อ๋อ
อ๋อบ่
อยู่สั่นมือสั่นตีน
บ่เป็นหยังเอื้อยเอ้ยเนาะวันนี้ก็อยากถามอีหล่าเพิ่น
โดย
โดย
โดยทางอีหล่าเด้อถ้าน้องเขาโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
โดย
โดย เข้าอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็ออกแล้ว
ออกแล้วบ่น้อง
โดย
อยู่ห้องอันมหยังหะ
ฮอด ม. สาม
อ๋อเจ้าเจ้าเรียนอยู่ห้องมสามบัดอีกผู้หนึ่งนะถ้าน้อง
น้องแต่โซบ่
โดย
อืมเพิ่นก็หาเขาปหนึ่งนั่นนะ
อ๋อเจ้าเจ้า
โดย
แต่ละมื้อนี่ก็คือทำความสะอาดดินกว้างเติบบ่เอื้อยนี่ฮอดพุ่นบ่
โดย โดย พูดและหลักแดนทางกลางและคนละครึ่ง
อ๋อ
กับน้องน้อง
โดยโดย
โดย
ก็คือว่ามันก็เป็นกอหน่อไม้บ่ทีแรกค่ะเอื้อย
นี่เป็นเป็นป่าแบบนี้แหละน้อย ตอนพวกเอื้อยมาพวกลูกมาพากันทางหามือนี่นะ
โดย อ๋อใช้เวลาหามื้อ
หามือบุกไปตลอดโดยเอื้อยก็นั่งไปเรื่อยๆ
อืมโดยแสดงว่าเป็นป่าที่แบบ
แม่น
ตึบอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นป่าที่หนาอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้หันเบาบางแล้วอันนี้นะ
โดย
กระจูดไปน้ำก้นต่อไปน้ำ
โดยโดย
ชูมือเลยพาลูกเฮ็ด
จั่งใดก็สู้ซนไปเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้
โดย
โดยก็สู้ๆต่อ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
ไปเด้อน้องเด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้เด้อโดย
<laughs>
อืม
อืม โดยก็ให้อีหละมันพาเลาะเบิ่งอันนี้นะปลูกเองบ่น้องหรือว่าว่าแนวใดอันนี้
โดย
บ่ บ่ได้ปลูกเอง
เขาอันไอแซนบ่
บ่
แม่น
จ้าง
แสนป้าทิศโดย
โอ้ เจ้าเจ้า
ทวินน่ะปลูกเอง
โดย
โดย
คือบอนอยู่บนเสาแต่ละมื้อก็อีหละนอนอยู่นี่บ่
โดย
อ่าจักคนนี่นอนนี่น้องล่ะ
สี่คน
ฝนตกนี่บ่สาดบ่
สี่คน
ตะแหละ
อ๋อ
นอนสามคน
เพิ่นก็นอนอยู่ที่เลยเนาะพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อบ่งบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนนอนเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย ขออนุญาตถ่ายเด้อน้องเด้อ
โดย
นอนนำกันจักคนก็ล่ะ
สี่คน
สี่คน
โดย
อืม โดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่นี่เลยบ่น้องล่ะ
โดย
อันนี้ก็เป็นบ่อนเฮ็ดอยู่ครัว
ก็ยัง
แต่ว่า
กินเพิ่นเนาะพี่
ส่วน
ฝน
น้อง
สิเซาเนาะล่ะเนาะหรือว่าเรือนก็
ตกก็สิลำบากอยู่เดะเนาะ
แม่นแม่น
ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ถากทางไปนำแต่ละมื้อก็ได้
ลำบากอยู่ คือดินเฮานี่ฮอดไสล่ะ
โอ้คือแบ่งกันบ่กับน้อง
มีลักแบ่งกันบ่
โดยแบ่งกัน
นงเพิ่น เจ้าเดียวบ่ล่ะ
อ๋อ
โดย
โดยโดย คือว่าถากทางนี่หลายมื้อเติบบ่น้อง
ห้ามื้อ
หามื้อคือว่ากว้างเติบเนาะจะทำความสะอาดไปแต่ละมื้อพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้ <laughs> นี่แหละน้องเพิ่นก็พาเลาะเบิ่งอันนี้สิเจินออกบ่น้อง
โดย
อ๋อ เจินแล้วก็ทำความสะอาดมื้อละเล็กมื้อละน้อยไปเนาะ
โดย
โดยโดย
ส่วนหลายนี่สิเป็นกระตอเนาะแล้วก็เป็นโพนเลย เจินกับผู้ที่ปลูกผักเลย
โดย
โดยปลูกผักปลูกมะเขือปลูกอ่าในสิ่งที่แบบเป็นครัวเรือนหั้นนะโดย
แม่น ทางอีหล่ามักปลูกอยู่บ่
โดย โดย
อืมก็ดีแหละเนาะ
แม่นแม่น
ว่าได้เฮือนได้ซานไปมื้อหน้าเนาะน้องเนาะอ่ายังบ่แน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ปลูกกระต๊อบมาอยู่ซะก่อนนอนกระต๊อบใหม่นี่จักมื้อแล้วล่ะ
หลายมื้อแล้ว
โอ้ฮอดแล้วบ่เดือน
ยัง
บ่ฮอด
โดย
คืออันอันไฟฟ้าโซลาร์เซลล์พระไอแซนบ่ซื้อมาให้
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าไปปลูกไปนั่งอยู่ปะนะเพิ่นซื้อมาให้
โดยก็คือมุงสังกะสีเนาะน้อง
คือผ้าห่มผ้าห้องนี่ก็บ่ได้มีบ่ล่ะ
มีอยู่ มื้อวานนี้อ้ายแสนซื้อมาสองผืน
โอ้เจ้าเจ้าก็พอได้ตุ้มได้ห่มอยู่แต่ว่าฝนตกแรงอาจจะสาดได้เนาะน้องเนาะ
โดย
โดย
สมมุติว่ามีตั้งอ่าปลูกกระต๊อบแล้วนี่มีบ่ฝนตกแรงแล้วก็สาดเปียกเบิดนี่
มี
โอ้คุณเจ้านอนในไสซะน้องคือฝนตกแรงนี่
บ่ได้นอนเลย
โอ้นั่งอยู่บ่
โดย
ว้าสาวพร
ก็น่าเป็นห่วงเพิ่นอยู่ได้น้องพามี
แม่น
คันหากว่าฝนแบบตกมาแห้งๆลมมาแห้งๆนี่คือสิเอาบ่อยู่เนาะ
แม่นโดย
โดย
โดยน่าเป็นห่วงทั้งเพิ่นอยู่
คืออันนี้เพิ่นจะเอาอันกอไม้ไผ่เลยเนาะนางเนาะเฮ็ดอันนี้
แม่น
โดย
โดย
ก็เฮ็ดชั่วคราวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ถ้าว่าเรายังบ่มีนั่นก็คือสิอยู่เนาะน้องเนาะพอได้อยู่ไป
โดย
ว่าแนวใดก็คืออ้ายสิถามความฝันอีหล่าเนาะน้องเนาะตอนนี้สุดๆอีหล่าอยากได้หยังตอนนี้
อยากได้เรือน
อยากได้เรือน
โดย
โอ้ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะน้องหล่าเนาะเมตตาสงสารน้องเดือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องเพิ่นก็อยากได้เรือนเนาะน้องหล่า
โดย
โดย
ถึงว่าสมมุติว่าสิหลังน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบนอยู่บนเสาเพิ่นคือว่าได้ย้ายออกมานี่ก็บ่ฮอดเดือนเพิ่นว่าเนาะ
โดยแม่น
คือแต่ละมื้อนี่หาอยู่หากินแบบใดซะน้อง
หาหน่อไม้
อ๋อหาหน่อไม้ขุดแมงจิหล่อจิโป่มไปบ่
โดย
โดย
คือบ่อนหาอยู่หากินนี่ก็สะดวกสบายอยู่บ่ล่ะ
โดย
อืม
อืมโดยก็ยังดีแต่ว่ามีบ่อนหาอยู่หากินเนาะ
ก็สะดวกสบายอยู่ แม่นแม่น
โดย
โดยพอได้เลี้ยงชีพแต่ละมื้อแต่ละวัน
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีบ่น้อง
บ่มี
อืมคือแต่ละมื้อก็สมมุติว่าคือตอนตะกี้เพิ่นบ่ทันมาก็ซื้อบ่น้อง
โดยซื้อ
อ๋อเจ้าเจ้า
โดย
นี่ก็บ่พ้อน้องเพิ่นอีกคนซ้ำเนาะพี่น้องพ้อแต่น้องเดือนเพิ่นแล้วก็แม่
โดย
คือซุมอ้ายก็มาครั้งแรกน้องเอ้ยบ่เคยมาจักเทื่อ
โดย
แม่นมื้อนี้ก็ถามทางมานางเพื่อสิฮอด
แม่น เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย อ่าซุมเฮาก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอาเงินไว้ให้เพิ่นซื้ออ่ะแนวอยู่แนวกินก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากแบ่งให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย แม่น โดย
ก็สิแบ่ง
แบ่งปันเป็นน้ำจิตน้ำใจให้ทางน้องสาวเพิ่
น้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นก่อนหาน้องหละอะ
โดยขอบใจเด้
นโดย
แสนหนึ่งหรือว่าสองร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ
โดยอ่ะของเอื้อยพอได้ตื่มกัน
โดยขอบใจเด้
โดย
อ
โดย
ใจ
อ่าเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวลเนาะที่อ้ายให้น้องแสนหนึ่งน้องหลายก็เป็นเงินของเอื้อยใจดีเพิ่นเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศให้ช่วยเหลือทั่วไปเพิ่นน่ะเพิ่นทุกข์ยาก
โดย โดย
โดย
เนาะก็ฝากให้อีหล่าขอบคุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นแน่เนาะล่ะเนาะโดย
โดยขอบบุญขอบคุณเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี พร้อมทั้งอ้ายพร้อมเอื้อยพร้อม
โดย
สาธ
โดยสุาธุน้องละโดย
โดยอีหล่าก็ให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อน้องเด้อ
โดย
ขอให้เป็นเด็กดีของแม่แล้วก็ทำหน้าที่
โดย
โดย
อ่าดีตลอดไปน้องเอ๋ยเดียวถ้าว่าอันผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะน้องเนาะก็สิมีเพิ่นก็ช่วยเข้ามา
โดย
โดย
ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาเนาะเอ๋ยเนาะอ่าเพิ่นมองเห็นแม่พี่น้องเอ๋ยก็ขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญ
แม่นแม่นโดย สักวันหนึ่งเนาะ สักวันหนึ่งก็เชื่อว่าเพิ่นต้องมองเห็นโดย
เมตตาสงสารครอบครัวเพิ่น โดยโดยอาจึงได้จุมอ้ายก็สิขอโตกลับก่อนน้องหลายเนาะ
โดย
สบายดีเด้
โดย
อ
โดยสบายดี
สวัส
โดย
น้องละโดยสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อโดยมื้อหน้ามื้อในกันได้มากะสิมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดย โดย
โดย
อ่ะอีหล่า
โดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยที่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเยี่ยมยามเนาะทางครอบครัวของเอ้ยเบียงแล้วก็น้องเดือนเพิ่นหลังจากที่ได้โอ้ลมกับเพิ่นเนาะก็ได้ฮู้เรื่องราวที่ไปที่มาของเพิ่นเนาะว่าเหตุใดเพิ่นจึงมาอยู่ในที่นี้เนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นก็มาอยู่บ่อนพักบ่อนเซานี่ก็อ่ายังบ่ฮอดเดือนเนาะก็เกือบเกือบสิฮอดเดือนแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นบ่อนพักบ่อนเซาหรือว่าเป็นดินของเพิ่นเองแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็อ่าขาดเหลือหลายอย่างหลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะพี่น้องก็คืออิงใส่บ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะก็คือถ้าหากว่าฝนตกมาหรือว่าลมมาแห้งนี่ก็คือสิอ่าพัดปลิวไปได้พี่น้องเอ้ยคือทางน้องเดือนเพิ่นก็ความฝันของเพิ่นเนาะที่สุดๆตอนนี้เพิ่นก็อยากได้เฮือนพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะทางเฮาก็วอนผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่เพิ่นมีจิตใจเมตตาสงสารทางน้องเดือนเพิ่นเนาะอ่าหรือว่าอยากช่วยทางน้องเดือนเข้ามาทางสาวลำพรก็หาเป็นสะพานบุญให้เด้ออยากช่วยเหลือทางน้องสาวเพิ่นเนาะอยากให้เพิ่นมีเฮือนเป็นของตัวเองอยากให้เพิ่นได้อ่าบ่อนอยู่บ่อนเซาที่มันอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยกว่านี้พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ทางสาวลำพรก็สิได้ขออ่าจบคลิปจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลำพรแด่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี